What use is a killer?
มีปัญหานักก็กด refund แล้วไปสร้าง engine เองซะ เดี๋ยวผมจะไปใช้คำพูดดังกล่าว ไม่ใช่ของใครที่ไหน แต่มาจากชายที่เรารู้จักกันดีอย่างแรนดี้พิตฟอร์ด เจ้าของเกม Borderlands สี่ ที่เพิ่งเปิดให้เล่นไปเมื่อไม่นานมานี้ และแม้จะทำยอดผู้เล่นและยอดขายได้เป็นที่น่าพอใจ แต่ปัญหาเรื่อง performance ที่หลายๆคนกลัวก็กลายเป็นจริง ทำให้ได้รับเสียงบ่นจากฝั่งเกมเมอร์ และแน่นอนว่าชายอย่างแรนดี้พิตฟอร์ดยังไม่ยอมอยู่เฉยแน่ๆ จึงเป็นที่มาของคำพูดข้างต้น และสวัสดีครับทุกๆคน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์มากมาย แต่หนึ่งในสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้น คือการที่เหล่านักพัฒนาออกมาแสดงทัศนคติบางอย่างจนเป็นผลให้ตัวเกมของพวกเขาได้รับผลกระทบไปด้วย โดยชื่อหนึ่งที่ทุกคนตอนนี้จะนึกถึง ก็คงไม่พ้นแรนดี้พิตฟอร์ด แต่ผมจะบอกว่ากรณีของแรนดี้จะถือว่าเบาไปเลยครับ และถ้าพูดในแง่ของดราม่าก็คงต้องบอกเบาที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะยังไงมันก็เหมือนคนปากดีพูดไปเรื่อยซะมากกว่า แต่อีกกรณีหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นเรียกได้ว่าพูดไม่คิด ไม่ใช่สิ ต้องใช้คำว่าโพสต์ไม่คิดซะมากกว่า และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ของคนที่ใช้โซเชียลในทางที่ผิดแหละครับ และใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงกรณีดราม่าของ Ghost of Yotei
Onryo.
กรณีของ Ghost of Yotei ของ Studio Sucker Punch Production ภายใต้ร่มเงาของ Sony Interactive Entertainment คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เมื่อหนึ่งในศิลปินของทีมโพสต์ข้อความที่ตั้งใจล้อเลียน แต่ก็ดูจะไม่ถูกกาลเทศะสักเท่าไหร่ แถมยังถูกตีความว่าเป็นการส่งเสริมความรุนแรงอีกด้วย และนำไปสู่การถูกปลดฟ้าผ่า และทำให้ตัวเกมต้องเผชิญหน้ากับกระแสด้านลบ ทั้งๆที่ยังไม่เปิดตัวเต็มรูปแบบเลย เกม Ghost of Yotei เป็นภาคต่อของ Ghost of Tsushima เกมชื่อดังที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบ ที่รับคำชมจากทั้งผู้เล่นและนักวิจารณ์ไปอย่างมากมาย โดยบรรยากาศญี่ปุ่นยุคซามูไร ผสมงานศิลป์และการเล่าเรื่องที่งดงาม ภาคต่อนี้โซนี่ต้องการยกระดับให้เป็นแฟรนไชส์หลัก คล้ายกับที่ The Last of Us และ Horizon เป็น ซึ่งด้วยศักยภาพที่ภาคแรกมันสามารถทำได้ ก็ไม่แปลกที่ทางโซนี่จะตั้งความหวังไว้สูง แต่ปัญหาคือกระแสคาดหวังที่สูงมากทำให้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเกมล้วนถูกจับตามอง ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานใหม่ ข่าวลือ หรือแม้แต่โพสต์เล็กๆของทีมงานบางคน และผู้ที่ก่อให้เกิดคลื่นลมครั้งนี้ ก็คือดรู แฮร์ริสัน หนึ่งในศิลปินของทีมผู้พัฒนา โดยเธอโพสต์ข้อความลงบนโซเชียล หลังจากมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลสาธารณะในสหรัฐอเมริกาอย่างชาลีเคิร์ก โดยข้อความคือ I hope the shooter name is Mario so that Luigi know his bro got his back เนื้อหานี้ตั้งใจเป็นมุกเชิงประชด โดยเล่นคำกับตัวละครจาก Nintendo แต่เมื่อมันถูกโพสต์ในช่วงเวลาที่คนเพิ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์จริง ความรู้สึกที่สังคมได้รับก็ไม่ใช่เรื่องขำขัน แต่คือการหัวเราะบนความสูญเสีย ในไม่กี่ชั่วโมงหลังโพสต์ ข้อความถูกแคปและกระจายไปอย่างรวดเร็วใน X Reddit และ Facebook รวมถึงฟอรัมเกมต่างๆ มีคนจำนวนมากตำหนิว่าเป็นการส่งเสริมความรุนแรง และบางคนถึงขั้นโยงว่าทีม Sucker Punch สนับสนุนความคิดนี้ด้วยหรือไม่ แม้จะดูแปลกๆไปบ้างที่การกระทำของคนคนเดียวทำไมข้อมูลต่างชาติถึงโจมตีเหมารวมแบบนี้ แต่ผมเองก็คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นเคสที่คล้ายกันแบบนี้มาบ้างแล้ว ทั้งจากในบ้านเราและรวมถึงตัวเพื่อนบ้านอยู่บ้างครับ เล่าจริงๆ ตามเพจเกมต่างๆ ก็มีคอมเมนต์ลักษณะที่จะไม่ซื้อเกมเล่น แม้คนทำผิดจะโดนไล่ออกไปแล้วก็ตาม แน่นอนว่าหลังจากเรื่องราวมันแพร่ไปตามอินเทอร์เน็ต กระแสของชาวเน็ตก็เกิดแบ่งออกเป็นสองฝั่ง นั่นคือฝั่งที่ไม่พอใจ ซึ่งพวกเขาเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบขาดความเคารพต่อชีวิตคน และไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ที่มาจากทีมงานของเกมที่มีชื่อเสียงระดับโลก ส่วนฝั่งที่เห็นใจ บางคนก็มองว่าเป็นเพียง dark joke ที่ดันผิดที่ผิดเวลาไปซะหน่อย และการที่เจ้าตัวถูกโจมตีมากขนาดนี้ ก็ดูจะหนักเกินเหตุไปด้วย แต่เมื่อเสียงฝั่งไม่พอใจมีมากกว่า กระแส boycott Ghost of Yotei จึงได้เริ่มติดเทรนด์ในบางประเทศ มีคนบอกว่าจะยกเลิกการ pre-order และไม่สนับสนุนโซนี่หากไม่จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนครับ ไม่นานหลังจากดราม่าโซนี่และ Sucker Punch ก็ออกแถลงการณ์สั้นๆว่า Drew Harrison no longer an employee หรือก็คือตัวแฮร์ริสันถูกเลิกจ้างแล้วนั่นเอง แน่นอนว่าที่โซนี่และ Sucker Punch ออกมาดำเนินการเร็วแบบนี้ ก็มาจากการตัดสินใจที่เลือกปกป้องแบรนด์ก่อน เพราะชื่อเสียง Ghost of Yotei และโซนี่มีมูลค่ามหาศาล การปล่อยให้ดราม่าลุกลามย่อมเสี่ยงต่อยอดขาย อีกอย่างดราม่าที่เกิดขึ้นก็เป็นปัญหาจากตัวของพนักงานเอง ไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือตัวเกมด้วยและแม้ว่าจะปลดพนักงานไปแล้ว แต่ผลกระทบต่อ Ghost of Yotei ก็ยังคงอยู่ ซึ่งดูได้จากทั้งใน Reddit และใน X รวมถึงจากตัวอย่างวิดีโอที่ยอด dislike พุ่งกระฉูดก็บอกได้คำเดียวครับคือซวยนั่นแหละครับ แทนที่ทีมงานจะใช้เวลาก่อนเกมออก มุ่งเน้นไปที่การโปรโมทความงามของภูมิประเทศญี่ปุ่น ระบบการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นจากภาคก่อน เรื่องราวอีกหน้าหนึ่งในจักรวาลของเกม แต่สิ่งที่สื่อและโซเชียลมีเดียพูดถึงตอนนี้กลับกลายเป็นดราม่านักพัฒนา สื่อเกมหลายเจ้าที่ตอนนี้ก็ต้องเลือกที่จะพาดหัวเกี่ยวกับโพสต์มากกว่าตัวเกม ซึ่งส่งผลโดยตรงให้การสร้างกระแส hype เชิงบวกถูกลดทอนลง แน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าดราม่ามันจะหนักยังไง ถ้าเกมมันดีจริง คนก็จะซื้อแน่นอน แต่คงไม่ใช่ day one นั่นแหละครับ ซึ่งบางบริบทที่ว่าเกมดียังไงคนก็เล่น บางทีมันก็ใช้กับยุคนี้ไม่ได้เหมือนกัน แม้ในสายตาเราจะมองแปลกๆหน่อย แต่มันก็มีคนแบบที่ว่าอาจจะเปลี่ยนใจไม่ซื้อ เพราะไม่ชอบที่ตัวคน มันก็มีอยู่เหมือนกันนะ เพราะถึงแม้ว่า Sucker Punch จะได้ Drew Harrison ออกไปแล้ว แต่ผลกระทบมันก็ยังอยู่เลย คือในมุมมองของผม ทางฝั่ง Sucker Punch เขาก็ลงโทษอย่างถึงที่สุดแล้วนะ แล้วก็แสดงจุดยืนไปแล้วว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยในสิ่งที่แฮร์ริสันทำ แต่ตัวเกมก็ยังได้รับผลกระทบอยู่เหมือนเดิม ส่วนตัวของแฮร์ริสันหลังจากโพสต์ดราม่าแล้วแฮร์ริสันก็บอกว่ามีคนส่งอีเมลไปหานายจ้างของเธอมากมาย ซึ่งที่เธอหมายถึงก็คงเป็น Sucker Punch นั่นแหละครับ โดยมีคนติดต่อสอบถาม ร้องเรียนเกี่ยวกับตัวเธอ เกี่ยวข้อความที่เธอโพสต์ไว้ และบางคนก็ยังบอกว่าจะติดต่อไปทุกครั้งที่เธอได้งานใหม่ และจะยังทำแบบนี้ตลอดไป เธอยังโพสต์ว่า The insensitive joke has cost her my dream job ซึ่งแปลว่าเรื่องตลกไร้สาระ มันทำให้เธอต้องเสียงานในฝันไป และถึงแม้จะเสียงานไปแล้ว เธอก็ยังระบุข้อความที่ว่า หากการต่อต้านลัทธิฟาสซิสต์คือสิ่งทำให้เธอต้องสูญเสียงานในฝันที่ทำมา สิบ ปี ฉันก็จะทำมันอีกครั้งและให้แข็งแรงกว่าเดิมร้อยเท่าด้วย ซึ่งอันนี้เผื่อใครงงนะครับ คำว่าฟาสซิสต์ใช้ในความหมายทางการเมือง หมายถึงระบอบเผด็จการที่กดขี่สิทธิเสรีภาพใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ และมีแนวคิดสุดโต่ง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งเสรีนิยมในอเมริกา มักใช้คำว่าฟาสซิสต์เรียกฝ่ายขวาหัวอนุรักษ์นิยม หรือบุคคลที่มีท่าทีต่อต้าน สิทธิของกลุ่มคนบางประเภท เช่นผู้อพยพ หรือเหล่า แอล จี บี ที คิว พลัส ในกรณีนี้ชาลีเคิร์กเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมในอเมริกา ซึ่งถูกมองโดยฝั่งตรงข้ามว่าเป็นตัวแทนของความคิดฟาสซิสต์ ดังนั้นแฮร์ริสันจึงมองว่าการโพสต์ของเธอ เป็นการล้อเลียนและต่อต้านฟาสซิสต์ไม่ใช่การตลกบนความตายของผู้อื่นครับ แฮร์ริสันยังเคยบอกว่าเธอได้รับทั้งสายและข้อความนิรนาม หลังจากโพสต์ข้อความดราม่าไปแล้วด้วย ก็ส่วนอันนี้ก็เป็นผลจากการกระทำแหละครับ เพื่อนๆเองเวลาจะโพสต์อะไรก็ระวังไว้หน่อยนะครับ วันก่อนไปเจอช็อตที่แหหัวคุยกัน ที่มีพนักงานโพสต์สภาพการทำงานของตัวเอง แล้วดันไปจิกจอที่ทำงาน และในนั้นดันมีหลังบ้าน ถ้าเจ้านายไม่เห็นไอ้คนโพสต์ยังไงก็ซวยครับ ซึ่งคงเห็นแน่ๆแหละ เพราะคงมีคนรายงานไปแล้วแน่นอนอะซึ่งโดยส่วนตัวงานของผมเอง เวลาออกหน้างานหรือไป service ลูกค้า เขาก็ห้ามถ่ายรูปครับ หรือห้ามลงข้อมูลอะไรในโซเชียลเหมือนกัน เพราะบางทีมันไม่ได้จบแค่ที่เรานะครับ บางอย่างมันจะไปทำให้คนอื่นในทีม หรือในบริษัท หรือกระทั่งตัวบริษัทเองเสียหาย ซึ่งการโดนไล่ออกนี้ ถือว่าเป็นการลงโทษที่อะลุ่มอล่วยมากนะครับ เพราะถ้าโดนฟ้องขึ้นมา มันจะชวนขำไม่ออกเอาซะมากกว่า กรณีของแฮร์ริสันผมว่าทางฝั่งโซนี่อาจจะกำลังรอดูผลกระทบอยู่ก็ได้มั้ง ไม่แน่ว่าอาจจะฟ้องก็ได้นะ เพื่อหนึ่งเป็นการชดเชยการกระทำของตัวเอง กับสองแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย และปฏิเสธแนวคิดความรุนแรง เราเองก็คงต้องรอดูไปก่อน ว่าตอนเกมวางขายผลจะเป็นยังไง ปลาเน่าตัวเดียวก็จะตายหมดบ่อหรือเปล่า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้บ้าง มีใครที่ตัดสินใจจะไม่ซื้อเพราะเหตุผลนี้ไหม หรือใครเป็นแบบซื้อแน่นอนเพราะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกมนี้ ยังไงก็มาพูดคุยกันได้ครับที่คอมเมนต์เลย แต่ในประเด็นของแฮร์ริสัน ผมขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพหน่อยนะครับ ประเด็นมันอ่อนไหวอยู่เหมือนกัน แล้วก็ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วขอขอบคุณเราสมาชิกทั้งสามท่านนี้ด้วยนะครับ ที่ยังอยู่เป็นครอบครัว GG Gamer ผมขอบคุณพวกคุณอย่างใจจริงนะครับ ที่เข้ามาเป็นครอบครัวของเรา และถ้าหากใครอยากสนับสนุนช่องนี้ของผม ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ชามะนาวแก้วเดียวเท่านั้น ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ